เอาเขาบอกก่อน
เชิญทุกท่านรับฟังธรรมะพระศรีอริยะจากพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยแห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรบ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดหมายเลขโทรศัพท์ 0862213226 สำหรับวันนี้ก็จะมาให้ความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของการวางวัตถุให้ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรขอเชิญรับฟังได้ณบัดนี้
ต่อไปหลวงพ่อ จะได้คลายความสงสัย ที่มนุษย์ยังไม่เข้าใจในเรื่องการวางวัตถุ การวางวัตถุ วางแล้วมันเกิดบุญอย่างไร แล้วพวกเราทั้งหลายจะวางกันอย่างไร เนี่ย วางก็คือว่าเราก็จะต้องวางที่จิตของเรานั่นแหละ คือไม่ให้จิตของเราเนี่ยไปยึดติดอยู่กับวัตถุพวกเขาเหล่านี้ ถ้าหากว่าพวกเราไปติดวัตถุเขาเหล่านี้แล้วเนี่ยพวกเราก็จะติดวัตถุนั่นแหละความหมายของมันนั่นแหละ แล้วมันก็ไม่ถูกบุญเลยเนี่ย ตัวบุญตัวคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจริงๆแล้วนี่พระพุทธเจ้าสอนให้ปฏิบัติตัวบุญ นะ พวกเราทั้งหลายจึงจะได้บุญนั่นแหละ ก็เหมือนอย่างพระพุทธเจ้าสอนนี่แหละ สอนให้เคารพ ตัวตนที่เขาเป็นมนุษย์ สอนให้เคารพตัวตนที่เขามีคุณศีลคุณธรรมที่เป็นผู้มีคุณต่อมันมวลมนุษย์ทั้งหลายนี่แหละเขาเรียกว่าตัวบุญแล้วก็ตัวคุณมันอยู่ตรงนี้ พระพุทธองค์จึงใช้คำสอนให้พวกเราเนี่ย ยึดตรงนี้ถือตรงนี้กราบตรงนี้ไหว้ตรงนี้สร้างคุณกับตรงนี้สร้างความดีกับตรงนี้เราจะได้ดีน่าเห็นไหม ถ้าเราสร้างความชั่วกับตรงนี้เราจะได้ชั่วถ้าเราสร้างกับความดีตรงนี้พวกเราทั้งหลายจะได้ดี เพราะตรงนี้เป็นตรงที่พวกเราทั้งหลายนี่ปฏิบัติก่อเกิดให้มันมีบุญให้มันเกิดบุญต้องก่อตรงนี้มันเกิดตรงนี้มันเป็นตรงนี้มันสำเร็จอยู่ตรงนี้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไปนอบน้อมและไปกราบแล้วก็ไปไหว้และไปสักการะแล้วก็ไปอธิษฐานตรงนั้นนั่น ตรงนั้นมันจึงไม่ใช่ตัวบุญจึงไม่ใช่คำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าให้พวกเราต้องแยก ตัวตนของเราออกไปยึดออกไปถือวัตถุไปกราบวัตถุไปว่าวัตถุ เป็นบุญนั่นเองนั่นเห็นไหม เพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆพวกเขาเหล่านี้เนี่ยหลวงพ่อจึงได้บอกพวกเราให้พวกเราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงจากการยึดถือให้มันถูกต้อง ในพระธรรมในคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ แล้วมนุษย์มันจึงจะเลิกลาฆ่าฟันลันแทงกันบ้านเมืองของเราจะอยู่ดีกินดีเพราะมันปฏิบัติถูกบุญบุญจะช่วยน่าเห็นไหม แต่อย่างทุกวันในการปฏิบัติที่มันไม่เกิดบุญมันไม่ได้บุญนั่นแหละ น้อมกับมนุษย์มนุษย์จะช่วยเราน้อมกับคุณครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์จะช่วยเรา น้อมกับพ่อแม่ของตนพ่อแม่ของตนจะเอ็นดูก็จะเมตตาก็จะรักใคร่ น่าเห็นไหม ถ้ามีทรัพย์มีสมบัติพ่อแม่ก็จะถูกแบ่งปันให้ลูกได้อยู่ได้กินได้อยู่ดีกินดีน่าเห็นไหม ถ้าเราไปกราบพระพุทธรูปถ้าเราไปยึดพระพุทธรูปเนี่ยวัตถุมงคลที่ไปปรุงไปแต่งขึ้นมามาทำให้เป็นมงคลเนี่ยมันเป็นไม่ได้หรอกตรงนั้นมันเป็นมงคลไม่ได้มันช่วยเราไม่ได้นั่นแหละ ก็เหมือนอย่างภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นแก่พวกเราอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ย เราไปกราบพระพุทธรูปไปไหว้พระพุทธรูปไปอ้อนไปวอนพระพุทธรูปเราจะไปสวดมนต์เราจะไปทำอะไรเนี่ยทำยังไงเนี่ยมันก็จะไม่สำเร็จ เห็นไหม ก็ว่าสิ่งที่พวกเราทั้งหลายไปยึดไปถือกันอยู่ในตรงนั้นนะมันไม่ใช่ตัวบุญ นะเห็นไหม แล้วพวกเราทั้งหลายก็ไปแยกออกไปว่าตรงนั้นนะมันเป็นตัวบุญให้เราไปยึดให้เราไปถือเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยเอามาแฝนคอเนี่ยเป็นตัวบุญมันจะปกป้องมันจะคุ้มครองภัยให้แก่พวกเราได้แหละ และเราเห็นไหมอย่างทุกวันเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้มันปกครองพวกเราได้ไหมมันคุ้มครองให้พวกเราได้ไหมตัวที่เราไปยึดตัวที่เราไปถือเห็นไหมเห็นภัยของโลกที่มันเกิดขึ้นไหมเห็นไหม แต่ถ้าหากพวกเราหันมาเนี่ยหันมายึดตัวตนหันมาถือตัวตนเนี่ยหันมาปลดหันมาลดมาละมาวางกรรมเนี่ยเห็นไหม แล้วกรรมตัวนั้นมันจะเกิดขึ้นให้แก่พวกเราได้ไหมเพราะเราเข้ามาสู่หนทางเส้น ที่ว่ามันถูกทางแล้วเนี่ย เชื่อในคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ลดละแล้วก็วางออกจากสิ่งที่เราถือผิดทำผิดปฏิบัติผิดกันนะมันไม่เกิดบุญน่ะได้ไหมบุญไม่ปกป้องบุญไม่คุ้มครองไม่มีบุญตรงนั้นมันไม่ใช่บุญน่ะได้ไหม บุญมันอยู่ที่ไหนพวกเราต้องรู้ว่าบุญมันอยู่กับตัวตนนี่แหละ บุญมันอยู่กับตัวเรานี่แหละมันเป็นบุญนะ ถ้าเราทำตัวเราดีเราได้เป็นคนดีเห็นไหม แต่ถ้าเราทำตัวของเราชั่วเราจะได้เป็นคนชั่วนั่นแหละ นะ คำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยท่านสอนให้ทิ้งกรรมตัวไหนที่มันเป็นกรรมตัวไหนที่มันไม่ดีตัวไหนของเน่าตัวไหนของเหม็นตัวไหนเป็นของที่มันไม่ดีเนี่ยพระพุทธองค์ท่านสอนให้พวกเราทิ้งมันเห็นไหม ความโลภมันดีไหมไม่ดีความโกรธมันดีไหมไม่ดีทิฏฐิมันดีไหมมันไม่ดีนั่นมองเห็นผู้อื่นเป็นไม่ดีมันดีไหมมันไม่ดี นั่นเห็นไหม พวกเขาเหล่านี้พระพุทธองค์มองเห็นแล้วเนี่ยพระพุทธองค์จึงบอกให้พวกเราเนี่ยจงทิ้งจงวางออกมันจากมันซะอย่าไปยึดมันนั่นเห็นไหม จึงต้องให้พวกเราหันมาปฏิบัติตัวตนนี่แหละจะพ้นโทษจะพ้นทุกข์จะพ้นความโกรธจะพ้นความหลงจะพ้นสิ่งที่มันไม่ดีจะพ้นภัย นั่นเห็นไหม แล้วภัยทั้งหลายทั้งปวงพวกเขาเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นแก่เราไหม มันก็เกิดไม่ได้ นะ ก็เพราะว่าเราปฏิบัติไม่ให้ภัยมันเกิดนั่นแหละ สิ่งไหนที่มันเป็นภัยแก่เราเรามาวางมันนะวางมันออกนั่นแหละไม่ยึดมันไม่ถือมันไม่เอามันนั่นแหละนะไม่ติดตามมันนั่นแหละ ถ้าเราติดตามมันมันจะติดตามเราถ้าเราเอามันนะมันก็จะเอาเรานั่นแหละถ้าเรากัดหัวมันมันจะกัดหัวเรานั่นแหละน่าเห็นไหม เพราะการยึดถือวัตถุมงคลที่พวกเราไปยึดเอาตัวนั้นว่ามันมาเป็นมงคลเอาตัวนี้มาเป็นมงคลเนี่ย ตัวที่มันเป็นมงคลจริงๆก็คือตัวคนนี่แหละเป็นมงคล เราจำไว้ใช่ตัวนี้ตัวนี้แหละตัวมงคลน่าเห็นไหม ยึดพระพุทธองค์ก็สอนให้พวกเราเนี่ยยึดตัวตนถือตัวตนกราบตัวตนไหว้ตัวตนเห็นบุญอยู่ตัวตนเห็นคุณอยู่ตัวตนเห็นบิดรมารดาของตนเนี่ยเป็นตัวตนอยู่ยังไม่ตายนะ แม้แต่ตายแล้วพระพุทธองค์ก็บอกว่าไม่ให้ยึดอีกแล้วเพราะมันหมดมูลแล้วแต่ถ้ายังไม่ตายต้องสร้างบุญกับท่านต้องสร้างคุณกับท่านต้องกราบท่านต้องไหว้ท่านต้องเคารพท่าน ต้องนอบน้อมเอาบุญเอาคุณจากบิดรมารดาจากคุณของครูบาเป็นอาจารย์นี่แหละ ต้องไหว้คุณศีลไหว้คุณธรรมยึดคุณศีลยึดคุณธรรมนี่แหละนะกินทานกับคุณศีลกินทานกับคุณธรรมนี่แหละเราจะเกิดบุญเราจะเกิดคุณเราจะได้บุญได้คุณเนี่ยน่าเห็นไหม มากินมาทานกับตรงนี้มาปล่อยกับตรงนี้มาวางกับตรงนี้น่าเห็นไหมมันจะเกิดบุญมันจะเกิดกุศลมันจะเป็นบุญมันจะเป็นกุศล น่า ก็จึงเรียกว่าตรงนี้เป็นศาสนา น่าเห็นไหม ศาสนาที่แท้จริงมันอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่คำสอนที่มีตัวตนจึงมีศาสนาเห็นไหม แล้วเราจะเอาศาสนาไปวางไว้กับเหล็กตรงนั้นมัน ก็สอนไม่ได้มันก็ให้ทำไม่ได้มันก็ถือว่าตรงนั้นเป็นศาสนาไม่ได้นั่นแหละ เพราะเราเอาธรรมไปวางไว้กับหินไปวางไว้กับเหล็กที่มันพูดไม่เป็นที่มันสอนมนุษย์ไม่ได้ที่มันบอกมนุษย์ไม่ได้บอกทางมนุษย์ไม่ได้นั่นแหละ แล้วพวกเราจะไปยึดว่าสิ่งเขาเหล่านั้นเป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไร เป็นผู้สอนศีลสอนธรรมให้แก่พวกเราทั้งหลายได้อย่างไรที่พวกเราไปยึดที่พวกเราไปถือกันอยู่ในตรงนั้นนั่น ศาสนานี่มันอยู่ที่ไหนหลวงพ่อก็จะบอกให้พวกเราชัดเจนว่า อยู่กับมวลมนุษย์ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนอยู่กับมวลมนุษย์อยู่ที่จิตที่ใจของมนุษย์ นั่นคือเป็นที่อยู่ของพระพุทธเจ้าอยู่ตรงนี้นั่น จึงต้องให้พวกเราเนี่ยต้องวางตรงนั้นมายึดตรงนี้มาถือตรงนี้นั่นเห็นไหม แล้วมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยจึงจะเห็นบุญจึงจะเห็นคุณจึงจะเห็นบาปจึงจะเห็นบุญจึงจะปฏิบัติถูกต้องจึงจะเกิดบุญจึงจะเกิดคุณ แล้วมันจะลดละจากการเบียดเบียนลดละจากการที่ว่าลูกฆ่าพ่อพ่อฆ่าแม่ไม่เห็นพ่อไม่เห็นแม่มองไม่เห็นกันตามันบอดมันมองไม่เห็นหูมันหนวกมันไม่ได้ยิน ก็เพราะว่ามันเนี่ยมันมองไม่เห็นศีลมองไม่เห็นธรรมมองไม่เห็นคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านี่แหละ โลกของเรามันจึงเกิดขึ้นแบบนี้บ้านเมืองของเราจึงเกิดขึ้นแบบนี้โลกของเราก็จึงเกิดขึ้นกันอยู่แบบนี้ภัยพิบัติทั้งหลายมันจึงเบียดเบียนอยู่แบบนี้ ก็สาเหตุหลวงพ่อเคยเกริ่นเคยกล่าวเคยบอกให้พวกเราเข้าใจแล้วว่าสาเหตุภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นจากมนุษย์จึงเกิดได้ นั่น ถ้าอยู่ในธรรมชาติของมันนะมันเกิดไม่ได้หรอกถ้าหากว่ามันไม่มีแรงฤทธิ์ของมนุษย์จิตของมนุษย์นี่แหละมันไม่เอาศีลไม่เอาธรรมมันทิ้งศีลทิ้งธรรมทิ้งคำสอน ของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้ไปเสียหมด แล้วทีนี้พวกเราจะเอาบุญตัวไหนมาคุ้มครองเรา แล้วเราจะเอาคุณตัวไหนมาคุ้มครองเรา เพราะเราหนีจากคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าไปยึดวัตถุไปถือวัตถุว่าตรงนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ไปสร้างไปปรุงไปแต่งมันขึ้นมาตรงนั้น แล้วมันจะเกิดประโยชน์อะไรให้แก่พวกมวลมนุษย์ไหม และลูกก็จะกตัญญูกับพ่อแม่ไหมเขาไม่ได้กตัญญูกับพ่อแม่แล้วถ้าหากว่าเราขืนปล่อยตัวนี้อยู่อย่างนี้ตลอดไป บ้านเมืองเราจะอยู่อย่างไร การยึดถือตัวนี้มันผิดตั้งแต่กระดุมเม็ดแรกแล้วเนี่ย ถ้าพวกเราไม่เปลี่ยนแปลงถ้าพวกเราไม่แก้ไขตัวนี้ให้ชาวโลกให้ลูกให้กตัญญูรู้จักกตัญญูรู้จักเปลี่ยนแปลงออกมา ในสิ่งเขาเหล่านั้นแล้วนั่นแหละโลกของเราบ้านเมืองของเราเนี่ยมันจึงจะเข้าสู่ความเป็นจริง แต่ตอนนี้มันเป็นจริงไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นเหตุที่ว่ามันยังถือผิดมันยังคิดผิดยังต่อสู้กับคำสอนของพระศาสดาพระศาสดาก็บอกว่า มนุษย์คือศาสนาไม่ใช่วัตถุเป็นศาสนา แต่พวกเราทั้งหลายยึดอยู่ตัวนี้มันไปยึดวัตถุเป็นศาสนา ไม่ได้ถือให้มวลมนุษย์นี่ถือตัวตนของตนเองว่าปฏิบัติตนนี่เป็นศาสนาไม่ใช่ไปปฏิบัติกับวัตถุเป็นศาสนา ตรงนี้มันจำเป็นไหมที่เราจะต้องได้แยกตรงนี้ออกเพื่อช่วยเหลือเพื่ออนุเคราะห์เพื่อเกื้อกูลโลก ให้โลกมันดีน่าไหนพ้นภัยให้โลกมันพ้นภัยได้ให้มันเป็นเพราะเหตุนี่นี่นั่นเองน่าเห็นไหม ตรงนี้ก็ให้พวกเราทั้งหลายจงพิจารณา จงช่วยกันเนี่ยให้มนุษย์ของเราเนี่ยต้องมาช่วยกันเนี่ยช่วยกันสอนให้เขาปลงสอนให้เขาวางอย่าให้เขาไปยึดอย่าให้เขาไปถือวัตถุ ที่คำว่าพวกเราว่าเป็นมงคลเนี่ยมีกระตุดทนมีพระแขนคอมี เห็นไหมสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาแล้วก็ชี้ไปใส่หินใส่เหล็กนั่นแหละไปกราบตรงนั้นแหละนะไปไหว้ตรงนั้นแหละไปยึดตรงนั้นแหละ นั่นแหละขอบุญขอคุณก็ไปขอตรงนั้นแหละนะเขาให้เราได้ไหมเขาก็ให้ไม่ได้ บุญตอนนั้นจึงไม่เกิดให้แก่มวลมนุษย์ของพวกเรานั่นเองตรงนี้หลวงพ่อจึงให้พวกเราเนี่ยต้องแก้ตรงนี้ต้องยึดตรงนี้ต้องทำให้มันถูกต้องของธรรมคำสอนของพระศาสดาแล้วบ้านเมืองของเราจะหวนกลับมาภัยพิบัติทั้งหลายทั้งปวงเขาก็จะ ทำลายพวกมวลมนุษย์ของพวกเราทั้งหลายเขาก็ทำลายไม่ได้แล้ว เพราะธรรมตัวนี้เป็นธรรมที่มันไม่มีตัวไม่มีตนแล้วธรรมที่มันหมดตัวตนแล้วไม่สามารถที่จะทำลายได้แล้วนั่นแหละนะ จึงต้องให้วางเนี่ยวางวัตถุ มาถือตัวบุญมาเอาตัวบุญแล้วก็มาปฏิบัติบุญแล้วมันจะเกิดบุญมันจะให้บุญแก่พวกเราก็คือพระพุทธองค์สอนพวกเราเนี่ยให้ปฏิบัติตัวตนของเรานี่นั่นเองให้มาพึ่งตรงนี้ให้ปฏิบัติตรงนี้ให้ทำตรงนี้ แล้วก็ปฏิบัติเพื่อวางเนี่ยวางวัตถุวางที่ว่าวางก็วางสมบัติวางสิ่งของวางในทุกสิ่งเท่านั้นเอง คือพูดง่ายๆให้พวกเราเข้าใจง่ายๆว่าคือวางผลทานนั่นแหละ เราให้เขาเขาจะให้เราถ้าเราไม่ได้ให้เขาเขาก็ไม่ได้ให้เรานั่นแหละ ถ้าเราเข้าใจมาปฏิบัติตนทำแบบ ทำเนี่ยมากินมาทานกับทำที่ว่าทำปลดทำปล่อยทำปล่อยทำวาง ทำไม่ยึดทรัพย์ทำไม่ยึดสมบัติทำไม่เอาทรัพย์ทำไม่สมบัติทำวางทรัพย์วางสมบัติให้เขานั่นแหละ ถ้าเขามาทานแล้วเขาจะได้สมบัตินั่นเองนะตรงนี้ให้พวกเราต้องเก็บไปคิดเก็บไปพิจารณา สุดท้ายนี้ก็เอวังก็มีด้วยประการละชนี
จากก็กราบขอบพระคุณพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโย นะจ๊ะก็ ทุกท่านก็ได้สดับรับฟังธรรมะจาก หลวงพ่อท่านแล้วนะคะท่านก็พร่ำบอกพร่ำบนให้เราทั้งหลายได้เข้าใจก็ด้วยความปรารถนาดีอยากให้ทุกท่านนั้นได้พบกับความสุขความเจริญท่านจึงได้บอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์เดือดร้อนนั้นเพราะเราถือผิดปฏิบัติผิดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงพยายามที่จะ อธิบายชี้แจงให้ทุกท่านได้เข้าใจแล้วก็จะได้หันมานับถือธรรมะของพระเจ้าแล้วเราก็จะได้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปจนเข้าสู่ยุคศิวิไลได้นะจ๊ะก็อนุโมทนาสาธุการกับทุกท่านที่ติดตามรับฟังทางช่องของเราสามารถติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0862213226 จ้ะสาธุธรรมสาธุ